สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผม ผม akefreedom นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Sword Art Online Fatal Bullet นะครับผม วันนี้ก็ขออภัยครับผมพอดีว่าร้อนในยังไม่หายเลยลิ้นยังพันๆอยู่เลยครับ นี้ครับผมวันนี้ผมจะพาไปนี่ครับมี เอฟ ซี ก็ขอมาครับผมเขาอยากให้ผมปั้นสายดาบ ซึ่งแม่งบอกเลยว่าสายนี้ปั้นยากชิบหายเลย <laughs> เกมคือปืนปืนจะทั้งเกมไม่ให้เล่นให้เล่นดาบไม่ใช่ในอนิเมะนะจะเล่นง่ายๆคือผมบอกเลยนะ วันเนี้ยผมจะพาไปล่าดาบกึ่งเทพนะครับผมไม่ถือว่าเทพนะเรียกว่าเกือบเทพกึ่งเทพอะซึ่งเป็นดาบตัวนี้ครับผมก็ยังได้ออฟมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนี่ให้ดู ตัวนี้เลย นี่ฮะ มันชื่อมันชื่อว่าไลคิริ จี เซเว่น นะครับผม อี เอ็กซ์ Plus นะครับนี่ไลคิริ จี เซเว่น ครับเป็นดาบที่แปลกกว่าชาวบ้านหน่อยคือปกติจะเป็นแบบโปรตอนใช่ไหมเป็นดาบเหมือนแท่งไซเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นดาบแบบเป็นดาบเลยอะเนี่ย ซึ่งดาบตัวนี้ผมได้จากบอสนะครับเป็นบอสคล้ายๆกับอยู่ใน map ดี แอล ซี นะผมผมจะพาไปล่านะมันจะมีดาบดีกว่านี้ครับผมดาบดีกว่านี้จะอยู่ใน dungeon ห้าสิบ ชั้นนะครับเป็นบูโรสมึงดาบของ ยู จี โอ กับดาบคิริโตะใน ในเนื้อเรื่องของ Sword Art Online Alicization น่ะอันนั้นจะเป็นแบบอย่างนั้นเลยอ่ะเป็นดาบดำกับดาบขาวอ่ะดาบบูโรสอ่ะดาบของ ยู จี โอ กับคิริโตะเลยอ่ะอันนั้นเราต้องไปล่าในในในดันห้าสิบชั้นครับซึ่งดาบนั้นดีกว่านี้อีกนะ คือ damage อันนั้นน่ะสตาร์ทที่ damage ประมาณ สี่ห้าพัน แล้วอ่ะอันนี้ยังแค่ สองพันแปดร้อย นะแต่ สองพันแปดร้อย ถามว่าเยอะไหมโคตรเยอะเลยครับปกติดาบมันอยู่ประมาณแค่เออเนี่ย อันนี้คือ rank แปดปกติมันอยู่ประมาณพันต้นๆเองนะแต่อันนี้สตาร์ทที่ สองพัน up เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมต้องหา damage เพิ่มอีกอะ ซึ่งมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าได้ผมผมผมกำลังพยายามเล่น up ตัวนี้อยู่ซึ่งตอนนี้ dungeon ห้าสิบ ชั้นน่ะผมเพิ่งไปได้ประมาณ สิบสี่ ชั้นเองดูนะเดี๋ยวให้ดูพอดีว่ามี เอฟ ซี ก็ขอมาผมผมก็พยายามเล่นอยู่นะซึ่งไอ้ห้าสิบชั้นเนี่ยมันจะ reset มันจะ reset เราหมดเลยอ่ะให้เหลือเลเวลหนึ่งอ่ะเนี่ยของยังมีหัวอยู่ผมผมเพิ่งจะเลเวลห้าสิบเองคือมันต้องค่อยๆเล่นครับผมเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะทำให้นะวันนี้เอาแค่แบบ ระดับระดับต้นๆไปก่อนเนี่ยเพิ่งถึงชั้นสิบสี่ไงเพราะว่าผมต้องเก็บเวลไงต้องลงซ้ำๆครับผมเนี่ย มันไม่มีของแบบดีๆเลยอ่ะคือต้องเล่นใหม่หมดเลยอ่ะเนี่ย คือของเนี่ยของที่ห่วยๆเลยมัน reset เราหมดเลยอ่ะซึ่งดาบดาบเทพๆแบบมันมันจะอยู่ในนี้ครับผมเป็น ดี แอล ซี เอ่อ dungeon ห้าสิบชั้นนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแบบว่าเป็นดาบที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมยังเจ็บลิ้นเจ็บลิ้นอยู่เลย นี่ครับผมพอออกมาปุ๊บ เลเวลผมก็กลับสู่สภาพเดิมแล้วสองร้อยสี่สิบสองแล้วเมื่อกี้ห้าสิบเห็นไหมมันต้องเริ่มเล่นใหม่เลยครับซึ่งมันเสียเวลามากเลยผมก็ไม่รู้จะมีเวลาเล่นเมื่อไหร่นะตอนนี้ก็นี่ครับผมจะมาบอก ไอ้นี่ละกันเกี่ยวกับดาบตัวนี้นะครับผมที่ผมบอกไปอะ ดาบนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละใช้ได้อยู่เนี่ยไลคิริเนี่ยแต่น้ำหนักมันหนักอยู่นะหนักตั้งเก้าร้อยแต่ว่าดู critical damage ครับผมสามร้อยเก้าสิบโอเคครับจุดที่ผมจะพาไปล่าดาบนี้นะไลคิรินะครับผม มันอยู่ตรงนี้ผมอย่างแรกเลยต้องมี ดี แอล ซี นะครับผมแล้วก็พยายามหาของที่แบบ เนี่ยเพิ่มอัตราการ drop rare item นะผมเนี่ยผมผมผมเพิ่มเห็นป่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ส่วนอะไรวะส่วนแว่นตานะผม ปีกผม บวกอีก หกเปอร์เซ็นต์ มารวมแล้วก็ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว และที่เหลือก็ลุ้นที่ค่า luck แล้วกันนะฮะเนี่ยค่า luck ผม <laughs> ก็เพิ่มอัตราการ drop ของดีอ่ะ ให้มันสีเขียวง่ายๆอ่ะ โอเคผมเดี๋ยวผมพาพาไปล่านะครับผมซึ่งจุดที่เราจะไปล่านั้นอยู่ที่นี่นะฮะเอ่ออยู่ไหนวะนี่นี่นี่ map หิมะครับผมมันอยู่ใน map หิมะนะมันเป็น ดี แอล ซี นะครับไวเอ่อ White Frontier นะผมนี่อันนี้เลยซึ่งมันจะอยู่ใน dungeon ก่อนบอสอ่ะ อ่าอันไหนวะ อันนี้ครับอันนี้ครับนี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมตอนแรกจะอยู่ตรงนี้ก่อนพอเราถึงตอนแรกมันจะไปตรงนี้ก่อนแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนครับผมพอถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะมีอีกจุดหนึ่งให้ save เนี่ยตรงนี้แหละครับผมเข้าไปเลยเนี่ยเจอแล้วปุ๊บ เราก็เล่นอย่างงี้ครับผม buff buff ไป buff ไป เฮ้ยผมลืม <laughs> ผมลืมเปลี่ยน skill ไม่เป็นไรช่างมันแค่นี้พอละเนี่ยแค่นี้พอเราก็สั่งให้เพื่อนเราอยู่กับที่ก็ได้ละ ไม่ต้องตามไปผมก็ลุยคนเดียวแล้วทีนี้แค่นี้ก็หรูแล้วเพราะปืนเราไหวไงบอสตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับ เนี่ยเจอบอสเลย ง่ายๆครับปึ๊บ เราก็ซัดยาวแล้วผม ซัดยาวเลยเพราะปืนเราไหวอยู่แล้ว อุ้ยไม่ auto load ให้ด้วย ผมก็ยิงหน้าเดียวอะ เอาให้มัน down ยาวๆผมเอาให้มัน down ยาวๆเลย เออซัดยาวๆครับอูดปูดแม็กหมดแหม นี่ครับเรียบร้อยแล้วเห็นป่ะแป๊บเดียวตายแล้วได้แสนเจ็ด อี พี แล้วก็ลุ้นมัน drop อะไร เนี่ยได้ไลคิริไปเห็นไหมไลคิริ จี เจ็ด อี เอ็กซ์ แต่ว่ามันเป็นแค่สีฟ้าไงผมไม่ต้องการครับผมแถมได้ Beautiful Diamond ด้วยเห็นป่ะได้แร่อะไรอย่างอื่นอีกคุ้มอ่ะเนี่ยพอไม่ถูกไม่ถูกใจก็เอาใหม่เนี่ยสูตรปั๊มผมใครมันจะมาเอาดาบก็มาปั๊มตรงนี้ได้เลยนะครับผมดาบเนี่ย พอดีมี เอฟ ซี ก็ขอมาพี่ปั้นดาบให้ดูหน่อยผมปั้นให้ดูแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะปั้นให้ดู ถามปั้นดีไหมยังไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะไม่ค่อยมีเวลาเล่นลงดันห้าสิบชั้นเท่าไหร่ มันมีเกมอื่นให้เล่นอยู่ในช่วงนี้ ยัดหน้ายาวเลย ยัดหน้ายาวเลย เนี่ยครับสูตรผมก็มันตามนี้ได้นะผมมาเล่นกันได้ ผมตอบยากตอบเย็นเว้ย ได้สีเงินอีกแล้วอ่ะสีเงินอีกแล้วอ่ะโอเคผมสมมติว่าสมมติว่าถ้าคุณมาแล้วคุณได้สีเขียวนะนี่ผมเล่นสายดาบให้ดูเนี่ย สายดาบผม <laughs> ลองเล่นดูฟุ๊บนี่ฮะ ชิงมาเดี๋ยวเราไปลองเล่น skill ดาบกันบ้างดีกว่าครับ มา โดดฟันห้าหมื่นโอ้โหเสียบแทงไปแสนสองโอ้โหโคตรแรง หนีมันไหนวะ ก็เสียบมันหน่อยดูเสียบ ชั่ว คุณขอลองหน่อย ปัง ฮึสปัง ปัง ชัด โอ้โหแทงรัวแค่ขั้นหนึ่งนะ ไปแล้วน็อกไหมน็อกแล้วครับผมไปลุย ดาวแล้วไอ้ ตั้งไปแทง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  แทง พระ ปังสี่หมื่นหกโอ้โหแต่ช้าชิบหายน็อกก่อนหันมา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  น็อกแล้ว น็อกแล้วใส่แล้วผม ปัง แทง โอ้ยห้าหมื่นเจ็ดไม่คิดด้วยนะ ปัง โอ้โหฟันแหลก แทงอีกทีนึงหลบครับ ออกมาอุ้ยโดนนิดนึง ยิงให้น็อกน็อกแล้วน็อกเสร็จกูใส่ต่อ ไอ้แทง โคตรทีแต่ลำบากที่ผายเลย ของมันไม่ดีก็อย่างนี้แหละของมันยังไม่ดีเท่าไหร่ของมันยังไม่ดีเท่าไหร่ หนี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  ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยลบโอ้โหเกือบแล้วกู ปั๊บตัดหน้าต่อ น็อกไหมน็อกไหม น็อกครับโอ้โหเรียบร้อย ไป แทง แล้วก็สะบัด ชอบอย่างไรเนี่ย โอ้โห นี่แค่ขั้นหนึ่งเองนะเว้ยโอเคผมวันนี้ก็เล่นที่ดูประมาณนี้แล้วกันนะผมใครจะมาล่าดาบนี้ก็ได้นะดาบกึ่งเทพนะครับผมเป็นดาบกึ่งเทพมันจะมีดาบอีกอันนึงของเดสกันก็ถือว่าดีอยู่นะแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้ดีกว่า โอเคผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub แหละ